さあ、地獄で悪魔がお待ちかねだ。
ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆ Gundam Battle Mobile กันทุกคนนะครับผมก็ซียูกับเกม Gundam Battle Mobile กันอีกครั้ง ไม่รู้จะพูดชื่อสองครั้งทำไมเนาะ <laughs> วันนี้เรามารีวิวตามคำขอ ถึงตอนนี้จะเป็นช่วงที่ F91 เพจหุ่น limited เข้ามาก็ทำ S Limit อย่าง F91 MSSR อะไรอย่างเนี่ยแหละ <laughs> คือยาวเหลือเกิน VSSR VSBR อะไรเลยโหชื่อ ตามนี้ซึ่งผมก็ ยังขอช่วงขอเวลาเรียนรู้มันสักพักหนึ่งก่อนแล้วกันแล้วจะอาจจะมาทำรีวิวให้ดู ซึ่งตัวนี้วันที่เราหุ่นที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือ EXS นั่นเอง หรือ พี่เบิ้มของเรา พี่เบิ้มสไนเปอร์นั่นเอง หุ่น EXS เป็นหุ่นที่พัฒนามาจาก S นั่นเองเนี่ยนี่ซึ่งผมก็มีเก็บไว้ในครั้งนี้นี่พัฒนาจาก S นี่คนขับหน้าตาเดียวกันแต่ทำไม เวลามึงเป็น EXS หน้ามึง ยิ้มยิ้มเลยหรือมึงไม่ใช่ดิมึงโฉเขียว นั่นแหละ วันนี้เรามารีวิว EXS กันว่า EXS ตัวนี้หน้าเป็นหุ่นเพชรแดง อีกตัวหนึ่งที่เข้ามาก่อนที่จะพวก S Limit จะเข้ามาแล้วจากนั้นหุ่นเพชรแดงก็จะจากไปอีกเลยจากไปเลยไม่กลับมาแล้ว มีแต่ตู้ให้สุ่ม ก็จะมารีวิวอันว่าไอหุ่นเพชรแดง EXS ตัวนี้ มีความสามารถอะไรซึ่ง ก่อนจะเริ่มเราก็ต้องบอกว่ามันมีการอัพขั้นเหมือนเดิมซึ่งอัพขั้นนั้นก็ เรียกว่าอะไรดีผมก็แบบ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบพิเศษเด่นพิโสอะไรขนาดนั้น ซึ่งแต่ว่า skill มันมี skill ที่ดีในตัวมากเลยนะสำหรับตัวมันอะ ซึ่งมันมีทั้งโหมดอลิสมีโหมดอะไรอย่างต่างยิงสะท้อน beam โอ้โหสุดยอด เริ่มจากที่ขั้นหนึ่งก็เพิ่ม boost ulti เร็วอะไรก็ว่าไปกล้องกันเพิ่มพลังป้องกัน beam ลด cooldown เพิ่ม HP ลด cooldown นี่ประมาณนั้นเลยตาม skill ซึ่งขั้น3ก็ลด cooldown กับเพิ่ม damage แล้วก็โหมดอลิสอีก5วิประมาณนั้น ซึ่งโหมดอลิสคืออะไรเดี๋ยวผมจะไปบอกให้ดูยังไงว่ากันไปแล้วดูโมเดลกันก่อนโอ้โหโคตรตัวใหญ่เลย อะไรงอกอะไรแบบเด่นเหลือเกินมันตัวใหญ่ใหญ่ มาดู skill กันดีกว่าว่าEXS ตัวนี้มี skill อะไรบ้าง แล้วมี combo ที่ควรจะเล่นยังไงซึ่งผมจะบอกไว้กันเพราะว่าผมเล่นลองเล่นมาสักพักแล้ว ทีนี้สำหรับ EXS ซึ่ง EX ตัวนี้ skill ไม่ค่อย มีอะไรซับซ้อนแต่ว่าอาจจะมีความมึนในตัวสูงอยู่ <laughs> เริ่มจากที่ skill แบบ skill ฟันก่อนแล้วกันเนาะ ฟัน แค่2 step นี่ ฟันอย่างเงี้ย ไปนี่เลยกันฟัน2 step ฟันข้างไม่มี เป็นเหมือนกันฟันท่าเดียวเลย ฟันแล้วก็แทกขึ้นแล้วก็ปีพุ่งฟัน จะเรียกว่าพุ่งก็ไม่ใช่มันเรียกเอาไหล่กระแทกดีกว่ามั้ง ใช่เอาไหล่กระแทกซึ่งตัวนี้มันไม่ใช่ตัวฟันอย่าไปใช้มัน <laughs> มีเป็นประดับแค่นั้นเอง เรามาต่อที่ skill ยิงดีกว่าซึ่ง skill ยิงนี้เขาเด่นมาก เริ่มจาก skill ยิงธรรมดายิงทั้งหมด7นัด reload ขึ้นมาเอง7นัด แล้วก็ถอยหลังที่จะกลายเป็นยิงยาว1ยัด1นัดแบบ sniper ปิ้วนี่หนึ่งนัด ปิ้วรัศมีนี่ไกลมาก เห็นไหมไกลสุดๆไปเลย แล้วก็มีให้หมดทั้งหมดประมาณเดี๋ยวขอเช็คก่อน3นัดแล้วก็ reload ของมันเอง ขึ้นเรื่อยๆก็ skill ก็มียิงทางเท่านี้สำหรับตัวนี้ก็ถือว่า ก็ใช้ได้ยิงดี เพราะยิงมันยิงเร็วไงเป็นเส้นเห็นไหมอย่างเงี้ย2ทีได้ แล้วก็ skill 2ไอ้ skill 1สิ skill 1มี2 3แบบคือ ยิงธรรมดาออกไป4นัด ยิงข้างก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ถ้ายิงถอยหลังก็คือจะถอยมานิดนึงแล้วจะยิงไปนัดเดียว เอ้ยยิงไป2นัดเท่านั้น แล้วก็มี skill ชาร์จ ชาร์จเป็น beam ใหญ่ ยิง beam ใหญ่ออกไปแบบนี้นั่นเอง แล้วยิง ถอยหลัง เอาไว้จุกได้อยู่อย่างน้อยมันก็ยังมีถอยหลังนิดหน่อยให้จุกออกมาเหมือนทิ้งระยะนิดนึง แล้วมาต่อที่ skill highlight หลักของเราดีกว่า คือ skill 2ซึ่ง skill 2นี้มันจะกึ่งกึ่ง funnel ก็ไม่ใช่ แต่ผมเรียกว่ามันว่าโยโย่แล้วกันโยโย่ปล่อยไปเลยนี่เหมือนเส้นโยโย่เข้าไปหาศัตรูแล้วยิงจนศัตรูร่วง เป็น combo skill ที่แบบ ปล่อยไปร่วง อยู่ไกลแค่ไหนก็จะตามไปหา แล้วก็อีก skill หนึ่งซึ่งเป็น skill highlight หลักที่ใครที่เล่นอาจจะมึนๆหน่อยเพราะมันเป็น skill ที่แบบถ้าไม่เคยแตะมาก่อนจะงงว่ามันเล่นยังไง ก็คือปล่อยข้างปล่อยไปทั้งข้างซ้ายข้างขวา ปุ๊บปล่อยปุ๊บเนี่ยเกิดอาการปล่อยปุ๊บมันก็จะไปลอยอยู่กลางอากาศ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้น แล้วถ้าเราเกิดยิงขึ้นมานี่ให้กดที่เดิมซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วก็กด skill มันจะทำการยิงสะท้อนไปหาศัตรูที่อยู่ระยะที่มันยิงได้ ถือว่าเป็นอะไรที่เอาไว้ถ้าเล่นแล้วเล่นเป็นจะเกรียนมากเลย นะและถอยหลังก็เหมือนกันเป็นแค่ปล่อย funnel ออกไปแล้วก็ไปยิงให้เหมือน funnel แต่มันเป็นโยโย่นะ นี่แล้ว skill ก็จะรี ใช้คู่ยุบ จุ๊บอย่างนี้ ซึ่งผมจะสอนวิธีแบบถ้าแบบ เอาไว้จริงๆก็อย่างเงี้ยปล่อยไว้ข้างๆล่างแล้วเราลงบินขึ้นฟ้าศัตรูมองเรายิงข้างล่าง กระเด็นไปโดน หรือเราเปลี่ยนว่าเราบินขึ้นบนข้างบนแล้วก็ปล่อยขึ้นข้างบน ปล่อยอย่างเงี้ย มันก็จะยิงของมัน ปล่อยข้างบนมันอยู่ข้างบนเรายิงจะซ้อนลงมาบนพื้นแบบนี้ ก็ส่วน combo ไม่มีอะไรมาก เขามี combo แค่2 skill เท่านั้นนะมั้งก็คือ ยิงธรรมดายิงเงี้ยแล้วก็ combo skill 1ส่วนอีก combo หนึ่งจำไม่ได้ขอเช็คสิ เหมือนเดิมเลยก็คือถอยหลัง ไม่มีอะไรมาก <laughs> combo แบบธรรมดาสุดๆยิงธรรมดา เนี่ยยิงธรรมดายิงธรรมดาปุ๊บ แล้วถอยหลัง ยิงธรรมดาแล้วถอยหลังหรือยิงธรรมดาแล้วยิง มีแค่นี้จริงๆครับ combo ตัวนี้ มาต่อที่ skill ulti ดีกว่าว่า ulti ตัวนี้ทำอะไรได้ ซึ่ง ulti ตัวนี้เป็นการ ยิง นิวเคลียร์ออกไปแล้วยิงนิวเคลียร์ซ้ำให้ระเบิดเป็นอะไรที่แบบเท่แล้วตัวเองไม่โดน damage ด้วยนะ นี่โหยังใหญ่ใหญ่มากแล้วมองไม่เห็นด้วยเพราะระยะมันเราไม่ได้ออกจากระยะนิวเคลียร์แต่ว่า และนิวเคลียร์ก็ไม่ได้ไปพุ่งไปหาศัตรูเรายิงให้มันระเบิดตรงนั้นเลย ก็เป็น skill ที่เอาไว้ต้านศัตรูได้เหมือนกันหรือว่าเอาไว้ระเบิดวงกว้างก็ได้ ก็จบการรีวิว skill ทั้งหมดของ ES เพียงเท่านี้ เดี๋ยวอีกบอกอีกอย่างหนึ่ง ES ตัวนี้เมื่อตายตัวนี้เมื่อตายมันจะทิ้งร่างของตัวเองไว้แล้วออกมายิง support ไปเวลา ประมาณ5ประมาณ10วิหรือ5วินี่แหละออกมายิงแบบปิ้วปิ้วเป็นได sniper เป็นตั้งเป็นป้อมปืนเลย ฟังแล้วดูน่าสนใจใช่ไหมเดี๋ยวเราไปลองในเกมกันดีกว่าว่ามันตั้งออกมายิงยังไง ซึ่ง วันนี้เราจะไม่ลง rank วันนี้เราจะลงโหมดพิเศษเพื่อจะได้เห็น skill ES เต็มที่ไปเลย ซึ่งโหมดพิเศษที่เราจะเล่นวันนี้มันเป็นโหมดพิเศษที่รีมา ให้เราเล่นคือเมื่อเข้ามาเนี้ย เข้ามาตรงนี้นี่สีส้มนี่สีส้มสีส้มตรงนี้สีส้ม และอันที่3มันจะมีโหมด ซึ่งโหมดนี้จะเป็นการรวมหุ่นทั้งหมดของทีมเราและทีมศัตรูเข้ามา ให้เราเลือกแบน3ตัวฝั่งเรา3ตัวฝั่งข้าม3ตัวเป็น6ตัว แล้วเมื่อเล่นโหมดนี้ครบ5ครั้งคือชนะ5ครั้งก็เราจะได้ของรางวัลพวกนี้ด้วยหรือเล่น10ครั้งก็จะได้กล่องอันนี้มา เป็นกล่อง สุ่มชิ้นส่วน ชิ้นส่วนหุ่น ชิ้นส่วนหุ่นชิ้นส่วนคนอะไรแบบนี้ ซึ่งโหมดนี้ให้พูดง่ายๆก็คือเขาจะเล่นกัน6 6เอ้ยเล่นกัน3 3เป็น6คน ทำการแบนหุ่น3ตัวฝั่งละ3เป็น6 จากหุ่นที่เรามีนะหุ่นที่เรามีคนมีหุ่นตัวนี้เขาอาจจะแบนวิงสโนเราก็เล่นวิงสโนไม่ได้แล้วเราก็ต้องมานั่งเลือกหุ่นที่เราจะเล่นได้ต่อไปอ่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น ES ในด่านนี้กัน ถ้าสมมติถ้าผมไม่ได้เล่น ES ผมก็จะตัดทิ้งแม่งเลย <laughs> โอเคนะงั้นเราไปเริ่มกันดีกว่าไม่รอช้า กับการรีวิว EXS ในวันนี้กับโหมดพิเศษบอกโหมดพิเศษด้วยเลย เผื่อคนไม่พี่มันเล่นโหมดนี้มันเล่นยังไงก็บอกให้ชัดๆไปเลยว่าโหมดนี้มันคือโหมดอะไร เอ๊ะ งั้นเราก็ตัดภาพไปรอตอนเจอคนเลยแล้วกันว่าเป็นยังไงอ่ะพูดปุ๊บก็เจอเลยไม่ต้องตัด <laughs> ลุย เป็นคนสุดท้ายแฮะสงสัยต้องโอกาสเลือกจะแย่หน่อย ซึ่งหุ่นก็จะเป็นประมาณนี้มีทั้งหมด ทั้งฝั่งเราและฝั่งศัตรูซึ่งฝั่งเราไม่มีเราไม่มีลูปัสนะเราแบนไว้ก่อนแล้วไม่เล่นไม่ให้เล่นไม่ชอบฟินิกซ์นี้ไม่มีไม่เอาไม่ให้เล่นอะไรอย่างนี้ แบนตัวที่เราคิดว่า สู้ไม่ไหวก็แบนไปเลยเนี่ยวิงสโนเนี่ยนั่นตาลายมากโหเนี่ยไอตัวนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยแล้วควอนตัมเนี่ยโอ้ยไม่อยากเจอกับแบนเข้าไปมันเป็นโบสถ์ที่รวมหุ่นที่คนเขามีกันมันรวมอยู่กันในนี้ เราเล็งนี่ก่อนเลย ไอเนี่ยอันตราย <laughs> อันนี้อันตรายมาก แล้วก็เราก็จะเล่นหุ่นตัวนั้นจนกว่าเกมจะจบเลยนะฮะโหมดนี้ เราก็รอต่อไปว่า แบนอะไรมา เพื่อนเราแบนไฮนิวอีกตัวฟูนู้นฝั่งนู้นแบนม่วงดีกับก้อนอื่นแล้วก็ อะไรนะบัญชีนอนใช่บัญชีนอนซึ่งเรายังเหลือ ES เรายังรอดอยู่ เราก็จะหยิบ ES เราไปเล่นนี่มัน S ธรรมดา ES อยู่นี่ นี่เราวันนี้เราหยิบ ES ไปเล่นเลยไม่ว่าจะแพ้ชนะไงเราก็จะหยิบไปเล่น <laughs> มันคือการรีวิวไงว่ามันทำอะไรได้ซึ่ง แรงตอนนี้ผมลงไม่ไหวได้ดอนแรงมัน3ขีดแต่หุ่นยังโอเคเข้ามา ซึ่งหุ่นก็รู้อยู่แล้วเราเมื่อกี้เราเห็นในหน้านั้นแล้วเขาเรียกอะไรกันมานะเนาะ ดีนะที่แบน double quantum ทีมเราเหมือนจะไม่ค่อยมีนะ double quantum เนี่ยหรือมีวะ <laughs> ไม่รู้แหละแต่ว่านี่แบนทิ้งไปก่อนอันตรายมาก มาดูวิธีการเล่น ES กันดีกว่าว่ามันเล่นยังไงนะครับซึ่งหุ่นนี้โหมดนี้มันจะชุลมุนนิดหน่อย ก็อาจจะมึนตรงมึนตาขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเอาเริ่มเกมกันดีกว่าตัดภาพเอาแหละเริ่มกันแล้ว สำหรับเกมตอนนี้ ไปก่อนเลยปล่อย โอ้ยได้หนึ่งบิตได้ไปหนึ่งดอกแต่ว่าโดน ไอ้นั่นยิง เจ็บนะเนี่ย เจ็บนะเนี่ยนั่นไงเจ็บไหมมันอยากปล่อยคลื่นยิงใส่ชั้นเหรอ อะไรปล่อยฟันเนล โอ้โดนอะไรเนี่ย ยิงเข้าไป ปล่อยฟันเนล ช่วยเพื่อนเอาไหว ยิงเข้าไปยิงเข้าไป sniper ไม่ต้องทำอะไรมากนอกจากยิง โอ้ตายตายเพื่อนคิวเก่งจริงๆนะเนี่ยเพื่อนโคตรเก่งเลย ไปไหนเอาอะไรลุกขึ้นมาทำไมทำทาน sniper ใส่ศัตรู โอ้โดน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 แล้วโดนแล้วโดนแล้ว ตายซะ อ้าวอยากโดนระเบิดลงเปล่า ระเบิดลงเก่งนะเว้ยไปเลยตูมบัลเลอร์บัลล่าเลยนี่ยังไม่ตายเลยเนี่ยเล่นแบบจุก จุกแบบจุกสุดๆไปเลยเอาเฮือพูดถึงก็ตายเลยดิ ได้อยู่ได้อยู่ ก๊อตอะไรเนี่ยฮะก๊อตมาสั่นและแนอะไรด้วยเนี่ยฮะ ไม่ยุ่งดิไม่ยุ่งดิเป็นระยะประชิดไม่ยุ่งดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนโดนสอย ฮะไม่ยุ่งดิเป็นระยะประชิดอ่ะ ตาย ตายพอดี ฝั่งนู้นตายพอดี จบไปแล้วครับกับเกมตาแรกที่หยิบ ES มาเล่นเป็นไงครับ สอย sniper อย่างสนุกสนานปิ้ง ไหนดูดิ damage เท่าไหร่อุ้ย damage จัดจ้านมาก 8,000 <laughs> เยอะที่สุดในกลุ่มเลยเนี่ยแต่คิวที่3ด้วยทำที่ธรรมดาที่ไหน ไปต่อเกมตาที่2ดีกว่าเอาเป็นว่าเราผมจะตัดภาพแบบเข้าไปเห็นเลยว่า หุ่นมันตบตัวอะไรกันเอาประมาณนั้นแล้วนะเพราะว่าคิดว่าคงแบบไม่อยากเห็นหมดตรงแบนหรอกเสียเวลา ไป ตัดภาพกันดีกว่านี่ก็คือทีมที่เรา เลือกกันมา <laughs> ทีมที่เขาเลือกกันมานะผมเล่น ES เหมือนเดิมเลยยังไงก็รีวิว ES นี่นะ ส่วนทีมเรามีทานเสียนเล่นมี Impulse ฝั่งข้ามมี V2 มี Athlot หรือเปล่า ไม่ใช่ แล้วก็มีเอเปียนใครอยากเห็นรีวิวเอเปียนก็นี่ผมมีเข้าไปดูในคลิปได้เลย <laughs> รีวิวไปดูในอะไร ในช่องของผมผมได้ทำอีเปียนรีวิวไปแล้ว วิธีการเล่นเนี่ยแนะนำ เป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งที่ใครมีก็ควรนำปั้นมาเล่น จัดไป ตัดภาพเข้าสู่ในเกมกันดีกว่า นี่เข้าสู่ในเกมกับ EXS ตาที่2นั่นเอง ปล่อยแรกก็ปล่อยฟันเนลไปก่อนฟันเนล โยโย่ ฉันคือโยโย่ โยโย่โยโย่เฮ้ยมึงจะยิงช้าไปแล้วนะ อย่าดูถูกกันสิอย่าดูถูกกันสิ ไม่สนใจฉันเลย โอ้สนแล้วสนแล้วสนแล้วว่ะ แถมของ ฉีดคืนฉีดคืน เล่นอะไรเล่นอะไร เล่นอะไร ถอยหลังหนี โอ้ยโอ้ยโยโย่ต้องโยโย่แล้ว จังหวะนี้ต้องโยโย่ โอ้โยโย่สู้ไม่ได้ โยโย่ไม่โดน ตายซะชดีชาร์จทิ้งไว้ โอ้โหเหมือนไม่ใครสอย เจตเทนแมนเจตเทนแมนตายซะ โอ้ ระเบิดลง ระเบิดลงอะไรอย่างชอบเลยอย่างเงี้ย โอ้ยัง ยิงได้อยู่ ยังยิงได้อยู่เก็บร่างไปอีกทีนึง โอ้ยโอ้ยถอยถอยถอยหนีเหมือนอะไรก็ได้สอยหลัง ตายได้เวลาลงโหมดอลิสดี ลงอลิสไปช่วยยิงเลยเพื่อนอลิส ยิงแม่งยิงมันซะยิงมันทิ้ง โอ้ยยังไม่ตายอย่างนั้นต้องโดน ต้องโดนต้องโดน ต้องโดนเป็นธรรมดาของอย่างเงี้ย อ้าวเข้าฆ่ากันเองกันเฉย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวบทเอฟเป็นมัน ยุ่งไม่เข้าเรื่อง ยุ่งไม่เข้าเรื่องอะยุ่งไม่เข้าเรื่องระเบิดลงอีกหลอกหนึ่ง ดีแน่ ยิง โดนลุมสองเลยเนี่ย ใจเด็ดวะเฮ้ย ตายซะตัวสุดท้ายเอาใครดีเอาเอเปียนดีกว่า ปล่อยไปลูกข่างเนี่ย ลูกข่างพลังมังกรฟ้าไม่ใช่ไม่ใช่ จบแล้วฮะจบเป็นไงล่ะโอ้โห เอฟ ระยะประชิดจะคิดสู้ยิงปืนเหรอ ปิ้ง นี่เห็นท่าจบทุกรอบเลยเดี๋ยวไปเปลี่ยนท่าจบสักทีดีกว่า โอ้โหดู damage สิครับท่านผู้ชม นี่ damage 12,000เลยนะสำหรับ ES นี่ถ้ายิงแม่นๆจะสนุกมากปิ้งปิ้งปิ้ง sniper สะท้อนแสงอ่ะ เอาละ มาเอาละครับมาต่อกันเกมตาสุดท้ายกันสำหรับการรีวิว ES ในครั้งนี้ใช่ก็เป็นโหมดเดิมโหมดแบนนั่นแหละแต่ผม ไม่ขอเอาเนื้อหาตอนลงแบนไปด้วยแล้วกันเพราะมันน่าจะเสียเวลาน่าดูเลยอ่ะ ก็ตัดให้มันกระชับขึ้น ซึ่งทีมครั้งนี้ก็จะมีนี่ทีมเรามี DX มี Harus ไม่ใช่ Harus ดิ DX ทันเซียนแล้วก็ EX อย่างผมนั่นดีไซโคแซกดับโอไลเซอร์แล้วก็ทาซาบิ มาดูกันเกมตอนท้ายพูดปุ๊บก็จบพอดีสบายไม่ต้องตัด ต่อกันเกมตันท้ายครับ บ่อย บ่อย สะท้อนบีม ช่วยเพื่อนสอยซ้ำอีกทีไหม โอ้ยเพื่อนมันโดนแล้วนะ ไลเซอร์เองมา แค่ไลเซอร์จัดการให้ โอ้ย ช่วยให้ซาซาบิอะไรยุ่งอะไรหนาเนี่ยหืม ปล่อยลูกข่างสายฟ้ามังกรกดฟ้าอ้าวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ซาซาบินี่น่าใช้ได้นะเนี่ยน่ารำคาญ เอ้าทำไมทำอะไร ไปไหนแล้ว ตายซะแล้วแย่จังเลย ระเบิดลงไปสิ ยิงทิ้ง <laughs> เป็นไงล่ะโอ้โหไลเซอร์หมดล่างพอดี นี่แล้วก็ผมก็จะทิ้งนี่ล่างอลิสเอาไว้เห็นไหมมีอลิสลอยอยู่ตอนน่ะช่วยยิงศัตรูให้ถือว่าแจ่มมากเลย นี่อลิสซิสเต็มยังไงล่ะ คนหล่อๆใช้กัน อะไร ulti อะไรนะ ulti อะไรนะ โอ้ร่างทองด้วยขั้น3แล้วยังไงขั้น3ก็ยังโดนลูกข่างยิงล่วงได้ ลูกข่างก็ยังยิงล่วงได้ทำไมเหรอนี่ไม่ต้องล่วง เป็นมะม่วงก็ล่วงได้นะเนี่ย ฉี่ทำไมโอ้ยโดน ไม่เป็นมะม่วงก็ล่วงได้รู้จักเปล่า โอ้ตายแล้วแย่นะเนี่ยโอกาสแย่แล้วเริ่มแย่แล้ว ไม่เป็นมะม่วงก็ล่วงได้รู้จักเปล่า ว้าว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 โอ้โหอันนี้เดือดนะเนี่ยเอาเดี๋ยวดีเอ็กจะตายบ่อยไปแล้วจะได้น้ำใช้บ้างไหมเนี่ย โอ้ย รู้สึกแย่แย่แบบ แปลกๆ โอ้ยโอ้โหเต็มหลัง ยิงฉัน จบไม่สวย <laughs> โดนอลิสที่ทิ้งไว้ยิง แย่จังเลยตานี้จบไม่สวยซะแล้ว
まるで
โอ้โห นี่เพื่อนร่วมทีมทำอะไรกันอยู่เนี่ย ไม่จะช่วยกันเลยใช่ไหมเนี่ย damage 3,000 2,000นะเว้ย ดู damage สิโอ้13,000ไม่โอเคก็แพ้ก็คือแพ้โอเคจบ ไม่ <laughs> พูดทำเพลงจบคลิปกันดีกว่า ก็ขอจบการรีวิวอลิสไว้เพียงเท่านี้เนาะก็เป็นไง กับการเล่นอลิสในครั้งนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกับผม GolfSeiyu ก็เนาะไม่มีอะไรมาก อยากให้ผมรีวิวตัวไหนก็ คอมเมนต์มาหรือจะส่งรหัสให้รีวิวก็ได้ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับผม GolfSeiyu กับการรีวิว ES ในครั้งนี้นะ ไม่พูดทำเพลงไปดีกว่า ไป